สมยศเจริญยนต์สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้สองรอบเลยนะคะ แนะนำอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น RT เก้าสิบ พัทนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพัทนะคะ ตัวสีสันของเครื่องนั้นก็จะสีสดใสเหมือนเดิมอ่าสภาพเครื่องตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าร้านการันตีเรื่องสภาพเครื่องเลย ตัวน็อตทุกตัวนะคะทางด้านข้าง ดูจากแผงข้างก่อนเลยอ่ะน็อตทุกตัวยังอยู่ตำแหน่งเดิมไม่มีรอยขยับเลยนะคะอ่าดูตัวคันเร่งของเครื่องนะ นี่ตัวเร่งสภาพยังดีแผงข้างทุกอย่าง ตัวอ่ากรองน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนแล้วนะคะ ตัวกรองเราเปลี่ยนให้ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะคะ ต่อไปเรามาดูโฉมด้านหน้าเครื่องกันบ้างค่ะ ตัวพัดหมายถึงรุ่นไฟใหญ่นะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นโฉมใหม่ ตัวเครื่องนั้นจะเป็นสีเดิม อ่า เฟรมด้านข้าง ตัวฝาถังฝาอ่าหม้อน้ำทุกอย่างเดิมหมด หางเป็นหางบอลนะคะ ตัวนี้ ตัวด้านหน้าของแผง อ่า ก็น็อตก็จะเป็นน็อตเดิม เดิมทั้งหมดเลยค่ะ นี่คือรหัสเครื่องนะคะ RT เก้าสิบ ตัวนี้เป็นรุ่นพัดนะคะ รุ่นพัดนะ ไม่ใช่ ดี ไอ นะคะ ตัวนี้เป็นพัดนะคะ ต่อไปมาดูสีสันของมูเล่ค่ะ มูเล่เดิมนะคะอ่าฟังเสียงมูเล่อ่าลูกสูบยังดีอยู่นะ ดูน็อตค่ะ น็อตเป็นน็อตเดิมนะคะ รอยย้ำไม่มีนะ เป็นรอยเดิมทั้งหมดเลยค่ะ ดูสีสันของมูเล่เลยนะคะ การใช้งานเครื่องตัวนี้น้อยมากเลย ทั้งสติกเกอร์ทั้งตัวแผงด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็ยังดีอยู่นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยอมีปัญหาของเฟรมแตกอะไรนะคะ ไม่มีเลยนะ ด้านข้างอ่าด้านหลังฝาสูบ ฝาสูบก็ยังเดิมเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวยกอ่าตัวนี้น็อตก็ยังเดิมอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดิมทุกอย่างเลยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้หายากมากเลยนะ RT เก้าสิบ พัทอ่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเครื่องใหญ่นะที่สภาพดีๆ หาง่ายกว่า เก้าสิบ นี่ค่ะ เก้าสิบ หายากมากเลยนะ สภาพแบบว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หายากจริงๆ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่สมยศเจริญยนต์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สาม นะคะ อาร์ ที ร้อยพัทตัวนี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากลูกค้าท่านใดสนใจโทรติดต่อหรือแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ร้านยินดีให้บริการนะคะ